แต่การจากจากเพศสมณะไปนั้นก็ต้อง ให้จากไปอย่างอาลัยอาวรณ์ ว่าโอ้มันจำเป็นจริงๆจริงๆแล้วอยากอยู่ แต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆแล้วก็ขอให้ อยู่ร่วมเถิด เพราะการทำบุญในระหว่างที่ ยังครองผ้ากาสาวพัส แต่เพศสมณะเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยจะมีอานิสงส์มาก มากกว่าการเป็นญาติโยม มากกว่าการเป็นคฤหัสถ์ เพราะว่า เป็นผู้ที่ อยู่เป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยนั้นแม้จะได้ใช้คำว่าสมมติสงฆ์ก็ตาม เพราะนั้นก็ มีส่วนใหญ่ ที่ ยังคงอยู่ ร่วมประกอบพิธี ส่วนที่จะเป็นลาสิกขาไปแล้วก็ ก็ลาไปแต่ก็มาร่วมในวันงาน และก็แถมพาครอบครัวมาด้วย นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นอกชื่นใจ แล้วก็ได้ บอกให้ทุกท่านทราบว่าวันครูธรรมกายเราอย่านอน ภายหลังจากร่วมพิธี อัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วเนี่ย แม้เราจะเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าก็ช่างมันไม่ต้องไปเอาใจสังขารมันมาก เอามันพอดีพอดีแต่เราก็ไม่ใช่ถล่มสังขาร โดยการดื่มเหล้าเมายาอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่เราเอาสังขารที่มีอยู่นั้นเป็นทำความเพียร ไอ้นั่งกันทั้งคืน นั่งหลับก็ไม่เป็นไร แต่ใจเราตั้งมั่นเราจะทำความเพียรแต่เผลอไปผลอยไปก็อ่ะเป็นช่วงๆแต่ถ้าตื่นขึ้นมาก็ ทำความเพียรเอาไป เพราะนี่คือประวัติศาสตร์ชีวิตของการมาบวช การมามีชีวิตอยู่ในเพศสมณะ และก็เป็นทางมาแห่งบุญใหญ่ของเรา อีกทั้งจะเป็นต้นบุญเป็นแบบที่ดีสำหรับผู้ที่จะมาบวชในภายหลัง เขาก็จะต้องยึดว่าเอา รูปแบบนี้ เอ็น ยี่สิบเอ็ด ห้าเก้าศูนย์ ซึ่งก็ได้เดินตามรอย เอ็น ยี่สิบเอ็ด หนึ่งสองสี่ ใช่ไหมจ๊ะนี่หนึ่งสองสี่มาแล้วแล้วก็มาห้าเก้าศูนย์ ก็จะเดินตามรอยกันอย่างนี้เหมือนพี่จูงน้องเห็นไหมจ๊ะ เกี่ยวก้อยกันไปสวรรค์ไปนิพพานกันอย่างนี้ถูกหลักวิชาทีเดียว และพอถึงวันนี้วันศุกร์ที่แปดกันยายน ก็พักผ่อนกัน พอสมควรแล้วก็ ทำความเพียรไป ให้ใช้ชีวิต ในเพศสมณะที่มีจำกัดจำเขียนเหลือเกินนี้ ให้มีคุณค่าอย่างสูงส่ง ซึ่งเมื่อเราตามระลึกนึกถึงแล้วเราก็มีความปลื้มปิติในตัวของเราเอง เคารพตัวเราได้ ว่าเออตัวเรานี่เป็นผู้ที่ สั่งสมแต่คุณงามความดีเป็นพระแท้แม้จะ ได้ชื่อเพียงเป็นเพียงสมมุติสงฆ์ก็ตาม แต่สมมุติสงฆ์อยู่ในระดับพระแท้ ที่ตั้งใจแสวงหาหนทางพระนิพพาน ซึ่งทุกรูปก็ได้ทำตามโอวาทนี้ นะจ๊ะ แล้วก็ คืนนี้ก็ให้ทำความเพียรอีก วันพรุ่งนี้ เราก็ยังรักษา ความเป็นพระให้ได้ถึงนาทีสุดท้าย ให้มีวิญญาณของความเป็นสมณะ ว่าเป็นพระแท้อยู่ตลอด จะตื่นเช้าจากจำวัตระเรายังเป็นพระอยู่ ห่มครองผ้ากาสาววัตรเป็นพระ มีกิจวัตรกิจกรรมอะไรเราก็ทำให้มันสมบูรณ์ แล้วก็ ฉันเพล หลังจากนั้นแล้วก็ส่งน้ำส่งท่าไปทำความสะอาดเสนาสนะ ที่เราได้เคย อยู่อาศัย ตอนเป็นเพศสมณะ ไปขัด วิมานสุขวิมานห้องน้ำห้องน้าอะไรต่างๆให้สะอาดรักษาธรรมเนียมปฏิบัติของบรรพบุรุษ ของเราที่ ได้ทำสิ่งดีๆนี้มา แล้วเราจะได้ จากไปอย่าง ปิติเบิกบาน ถูกหลักวิชาครบถ้วนบริบูรณ์เลย ก็เลยสิกขาแล้วก็มานั่งสมาธิ แล้วก็ ให้ทบทวนบุญ ว่าก่อนที่เราจะตัดสิน มาบวชในคราวนี้เนี่ย เราคิดยังไงเพราะเรามีภารกิจมาก เราต้องขยันทำมาหากิน ทั้งกลางวันและกลางคืน แถมเราเป็นหัวหน้าทีมเขาในแต่ละสาย ต้องคอย แก้ปัญหา ให้กำลังใจ แก้ปัญหาแล้วก็พาไปสู่จุดหมาย แต่ตอนนี้ถ้าเราไปอยู่แล้ว เป็นยังไงเนี่ยแต่ในสุดเราก็ตัดสินใจได้นี่ให้ทบทวนอย่างนี้ก่อนมาบวชเราคิดอย่างไร และเมื่อ ใกล้บวชเราเตรียมตัวของเราอย่างไร เราจะตัดสินใจจะเป็นพระแท้ทำถูกหลักวิชาอย่างไร เตรียมตัวอย่างไรตัดสินใจอย่างไร ที่ทบทวนนะจ๊ะ แล้วเมื่อบวชแล้วทำความเพียรอะไรบ้าง ทำกิจวัตรกิจกรรมอะไรครบถ้วนบริบูรณ์มาให้ ระลึกนึกย้อนหลังไปเลย เราจะเห็นว่าภาพต่างๆนั้นมันจะฉายมาให้เราเห็น ให้เรามีความปลื้มปิติยินดี ในทุกภาพ ที่มันเกิดขึ้น กิจวัตรกิจกรรมในวัดพระธรรมกาย กิจวัตรกิจกรรมเมื่อขึ้นไปที่สวนพนาวัด กิจวัตรกิจกรรมเมื่อลงกลับมาวัดพระธรรมกายเพื่อ ร่วมงานหล่อ อัญเชิญรูปหล่อทองคำของพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา แล้วก็กิจวัตรกิจกรรมที่เราทำความเพียรในวันครูธรรมกาย กระทั่งมาถึงณ วินาทีสุดท้ายเนี่ย ทำความสะอาดสุขพิมานเสนาสนะปัดกวาดอะไรต่างๆแล้วเนี่ย พอนึกถึงบุญได้ครบถ้วนบริบูรณ์ เราก็ตั้งใจมั่นเลย ก่อนลาสิกขา อ๋อนึกถึงบุญก่อน ว่าเราจะไม่จะต้องลาสิกขา ออกไปทางโลก ก็ขอบุญนี้ ให้เรามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน เป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้ ก็ขอให้บรรลุเป้าหมาย ว่าเรามีทรัพย์แล้ว เราจะใช้ทรัพย์นี้ นอกจากเราเลี้ยงสังขารของเราและครอบครัวของทุกๆคนที่เรารับผิดชอบ เราจะมา สร้างบารมีจะทำบุญทุกบุญไม่ขาดบุญเลย แม้แต่เพียงบุญเดียวไปจนกระทั่งหมดอายุไข แล้วก็ ขอให้เราประสบความสำเร็จในทุกอย่าง และให้บุญนี้ถึงแก่โยมพ่อโยมแม่บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติ ละโลกไปอยู่ในภพภูมิใดก็ให้บุญนี้ไปถึงท่านเหล่านั้น ที่มีทุกข์มากให้ทุกข์น้อยที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมากที่สุขมากแล้วก็ ให้มากยิ่งขึ้นไป แล้วก็แผ่เมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลาย อธิษฐานจิตให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวธรรมกาย และตั้งใจมั่นว่า เราจะต้องไปเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของโลก ในยามที่โลกขาดแคลนตัวอย่างดีๆให้ดู นอกจากการเป็นต้นบุญต้นแบบ ของการบวช มีชีวิตเป็นสมณะ เราก็ต้องตั้งใจมั่นว่าเราจะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบ ในเพศของคฤหัสถ์ ในเพศของฆราวาส จะต้องมีศีลห้าเป็นปกติ ตรงนี้เราต้องรักษาให้มันเคร่งครัด แค่ทำตามปกติ ปกติของคนเราเนี่ยเกิดมาก็ไม่ได้ดื่มเหล้า อ่าไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่มุสาไม่ดื่มน้ำเมาอะไรต่างๆเหล่านี้ มันเป็นปกติ แต่ทีนี้มันผิดปกติซะจะเป็นปกติไปแล้ว โลกขาดแคลนทีนี้เราก็ตั้งใจมัน ว่าจะรักษาความเป็นปกติ สิ่งที่ดีๆตรงนี้เอาไว้จะมีศีลห้า แล้วก็วันพระใดที่เราสะดวก ไม่ติดภารกิจอะไรต่างๆเราก็ รักษาศีลแปด ถ้าเราครองเรือมีครอบครัวก็ ชวนเทพธิดา ถือศีลแปด ดูอย่างท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่าน ชวนสมาชิกทั้งบ้านเลย แม้แต่เด็กตัวเล็กๆสมาทานถือศีลแปด นั่นก็มีแบบอย่างที่ดีท่านเป็นนักธุรกิจ ได้บรรลุธรรม แล้วก็เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของ โลก นี่นะจ๊ะ เราก็สามารถทำได้แม้ในปัจจุบันนี้เราเคยได้ยินเรื่องราวของ เด็กชายสหัสชัย อายุสามขวบสองเดือนก็ถือศีลแปดได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องได้ ในวาระที่เหมาะสม เราจะต้องไม่ให้อะไรมาเป็นอุปสรรค ถ้าถามว่าเรามี ธุรกิจ มากกว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีหรือ เราไม่อาจที่จะตอบอย่างนั้นได้ เพราะท่านเป็นเศรษฐีใหญ่ประจำเมือง ในระดับที่เอาเงินปูเรียงเคียงกัน ซื้อที่ดินสร้างวัดพระเชตวันถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และว่าท่านมีเครือข่ายธุรกิจนี่เยอะไปหมด นางวิสาขามหาวสิกาสร้างบุพาราม ถึงวันพระท่านก็ถือศีลแปดปกติถือศีลห้าก็ครองเรือนอย่างนี้มีลูกมีเต้า เยอะแยะ เนี่ยอย่างมหาอุบาสิกาวิสาขาเนี่ยลูกชายสิบหญิงสิบเห็นไหมจ๊ะ ลูกหลานเหลนหลนรวมกันแล้วก็เป็นพัน แต่ถ้ามีศีลห้าเป็นปกติ วันพระก็ถือศีลแปด แต่หลังจากนั้นเราก็ต้องมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เจอพระเจอเณรเนี่ย วัฒนธรรมชาวพุทธของเราต้องไหว้พระไหว้เณรแล้วก็ให้ความเคารพ ต้อนรับท่านปฏิสันถารกับท่าน ใส่บาตร ทำนุบำรุงท่านกันไป สิ่งเหล่านี้ชาวพุทธ ได้ปล่อยปละละเลยมานาน ย่อหย่อนจนกระทั่ง มันหย่อนยานกันไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นพุทธบุตร ห้าร้อยเก้าสิบ รูป ซึ่งตอนนี้เหลือ สามร้อยกว่า ก็ควรจะดำเนินตามแบบแผนตรงนี้นะจ๊ะ ถ้าเราทำได้อย่างนี้บุญจะเกิดขึ้นกับเราทุกวันแม้ เราเป็นคฤหัสถ์ ไปทำมาหากินเพราะเราเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี ทานศีลภาวนาให้สม่ำเสมอ หลายหลายท่านที่มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี ก็อย่าชะล่าใจ อย่าปล่อยปละละเลยคิดว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จริง มีตัวอย่างมากมายที่คิดอย่างนี้ แล้วก็ เป็นที่น่าเสียดายในภายหลังว่า เมื่อ ปล่อยปละละเลยไปเพราะชราใจว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนหลังก็ทำไม่ได้ มันก็น่าเสียดาย แล้วพอพยายามจะทำอีกความอยากก็เข้ามาแทรกซะแล้วจิตไม่ innocent ใจไม่ innocent ก็ไม่มีประสบการณ์ภายในเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นรักตัวเราครอบครัว ศาสนา เพื่อนมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลาย พึงปฏิบัติธรรมะทุกวัน นั่งสมาธิอย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว อย่าให้มีสิ่งใดมาเป็นข้ออ้างข้อแม้หรือเงื่อนไขว่า เราเหนื่อยเกินไปจากการงาน เราพักผ่อนไม่เต็มที่ เรามีปัญหาค้างๆเยอะแยะ เราเจ็บเราป่วยเราไข้อย่างนี้เป็นต้น จะต้องไม่มีอะไรมาเป็น อุปสรรคในการนั่งสมาธิ ให้ทำทุกวันลูกนะ ทำทุกวันอย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว และลูกจะเป็นผู้ที่ มีความสุข เป็นต้นแบบต้นแบบที่ดีของโลก และลูกก็จะมีส่วนในการสร้าง ให้เกิดอุบาสกอุบาสิกาขึ้นมาในโลกนี้อีกมากมายก่ายกองทีเดียว จะเกิดขึ้น จากปากต่อปากกันไปเรื่อยๆการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีของ ลูกทุกๆคนนี่แหละ จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ ได้เปลี่ยนแปลงตาม อันนี้ก็เรียกว่านำคือทำให้ดู แต่จะแนะ ให้เขาทำความดี เราก็ แนะเท่าที่เราทำได้ เราทำอะไรได้ที่มันเป็นความดีใส่มาในตัวของเราเราก็แนะเขาได้ อะไรที่มันนอกเหนือจากนี้เราก็แนะเขาต่อ ไปมาศึกษาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆทั่วสังฆมณฑลก็มีอยู่ตั้งเยอะแยะนะจ๊ะ วันพรุ่งนี้ก็จะต้องลาจากกันจากเพศสมณะแล้วก็ขอให้ ลูกทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็อย่าลืมทำในสิ่งที่ หลวงพ่อได้แนะนำมาตั้งแต่ วันแรกก่อนบวชบวชแล้วก็ตั้งถึงวันนี้ แล้วก็หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาสาธุการกับ ลูกทุกๆรูปด้วย ขอให้ลูกทุกรูปจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งดีๆขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ